ครับ วันนี้มีประเด็นที่สอบถามกันมา แล้วก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกัน เรื่องเกี่ยวกับรายงานในระบบโปรแกรมคลังนะครับ ทีนี้ รายงาน จำนวนและตัวเลขในระบบโปรแกรมคลังเนี่ย มันจะมีรายงานอยู่สอง สองลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็เป็นรายงานที่ใช้ทางบัญชี นะครับ สรุปมูลค่ารับ มูลค่าเบิก แล้วก็มูลค่าคงคลังนะครับ ซึ่งรายงานทางบัญชีเนี่ยจะเน้น ข้อมูลที่ตรงตามจริงนะรับเท่าไหร่ เบิกเท่าไหร่ แล้วก็คงคลังเหลือเท่าไหร่ เป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนคูณกับราคา ของสินค้าเป็นรายล็อตเลยนะครับ ล็อตนี้ราคาเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ เคลื่อนไหวยังไง ก็จะคูณแบบตรงไปตรงมา ซึ่งในโปรแกรมเนี่ยรายงานทางบัญชีที่เราเน้นให้ใช้งานก็คือ อยู่ในเมนูระบบรายงานนะ แล้วก็ อยู่ในรายงานสรุปมูลค่ารับจ่ายคงคลัง ซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อเราประมวลผลเนี่ยมันจะได้รายงานที่ ตรงไปตามความจริงก็คือ เรามีการรับสินค้าอะไรล็อตอะไรราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่เนี่ยมันจะคูณจำนวนเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วเอา ตัวเลข มูลค่าที่ได้จากราคากับจำนวนคูณกันเนี่ยเอามา summary แยกเป็นรายหมวด ซึ่งอันนี้รายงานนี้เน้นทางบัญชีนะครับซึ่งอันนี้คือเป็นส่วนที่พัสดุต้องส่งบัญชีและบัญชีเอาไปบันทึก ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เราต้องใช้อ้างอิงเป็นหลักนะครับ ส่วนรายงานอีกกลุ่มหนึ่งเป็นรายงานทางพัสดุ ซึ่งอันนี้เป็น requirement ที่เกิดจากทางพัสดุ ก็คือในการตรวจ นับตรวจรับหรือยืนยันยอดประจำปีเนี่ยพัสดุก็อาจจะมีความต้องการรายงานที่เป็นลักษณะ หนึ่งแถวหนึ่งสินค้าหนึ่งตัวอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งรายงานพวกนี้เนี่ยมันจะมี เป็นสิ่งที่เราต้องต้องเข้าใจคือรายงานพวกนี้เนี่ย มูลค่าของมันเนี่ยจะใช้ในทางบัญชีเนี่ยอาจจะไม่ได้ ทั้งหมดนะฮะอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป๊ะๆนะฮะเนื่องจากว่า โดยเฉพาะเรื่องราคาเนี่ยจะใช้ไม่ได้มูลค่าเนี่ยอาจจะ อาจจะได้ในบางบางตัวนะเช่นมูลค่าคงคลังอะไรลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดให้เข้าใจนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะใช้อ้างอิงทางบัญชีไม่ได้ห้ามใช้ทางบัญชีเด็ดขาด เนื่องจากว่ามันเป็นการสรุปมูลค่าในภาพรวมนะจำนวนมูลค่า มูลค่ารวมในภาพรวมในในในความเคลื่อนไหวของสินค้าเป็นรายตัวเนาะ ซึ่งอันนี้เหตุผลที่มันใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับซึ่งอันนี้มันจะอยู่ในเมนูส่วนจัดการสินค้าแล้วก็มีสรุปยอดยกมารับจ่ายคงคลังนะครับแล้วก็ตรวจสอบสินค้าคงคลังซึ่งอันนี้จะใช้ทางบัญชีไม่ได้นะครับเป็นตัวเลขที่เราดู ประมาณการคร่าวๆเฉยๆนะครับ เพราะมันใช้ราคาเฉลี่ย เนื่องจากสินค้าหนึ่งตัวอาจจะมีหลายล็อตหลายราคา หลายแพ็กเกจนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องสรุปหนึ่งแถวเนี่ยเราต้องเลือกแพ็กเกจเดียว นะครับซึ่งในแพ็กเกจนี้เนี่ย จะเป็นตัวแทนของ แพ็กเกจอื่นๆในสินค้าตัวนี้มันก็อาจจะ เป็นได้ในแง่ของการเป็นตัวแทนแต่ประเด็นคือแพ็กเกจนี้ราคาที่รับจริงมันอาจจะ ค่อนข้าง บอกยากเนาะว่ามันเป็นราคาไหนนะครับ มันก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้ราคาเฉลี่ย ทีนี้ลองมาดูวิธีคิดแบบนี้นะครับ สมมุติสินค้า A นะนี่ทำให้ดูนะครับ สมมุติสินค้า A เนี่ยนะครับหน่วยหลักเป็นร้อยคูณสิบนะครับหน่วยหลักเป็นร้อยคูณสิบซึ่งก็อาจจะรับเป็นหน่วยหลักก็ได้ร้อยคูณสิบหรือห้าสิบคูณสิบก็แล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีการรับสินค้า A เนี่ยจากบริษัทนี้เป็นห้าสิบคูณสิบในข้อมูลการรับเนี่ยเราก็จะบันทึกไปตามหน่วยเลยนะตอนเราลงรับนะครับห้าสิบคูณสิบเราราคาหนึ่งร้อยยี่สิบรับมายี่สิบนะครับแต่ใน stock card เนี่ย stock card จะมองเป็นหน่วยหลัก เพราะฉะนั้น stock card จะรับรู้ยอดแค่ยี่สิบเพราะมองในหน่วยร้อยคูณสิบนะครับ เพราะนั้นมันก็จะรับมาสิบนะฮะเบิกไม่มีคงคลังก็เป็นสิบนะครับก็จะมีล็อตเหลืออยู่เป็นล็อต A แต่เมื่อมีการรับสินค้าบริษัท B มาอีกหนึ่งหน่วยนะครับซึ่งก็เป็นราคาสองร้อยอันนี้เป็นแพ็กเกจที่ใหญ่กว่านะรับมาแค่สิบกล่อง แต่แพ็กเกจมันเป็นร้อยคูณสิบซึ่งมันตรงกับหน่วยหลักนะครับเพราะฉะนั้นใน stock card ก็จะรับเป็นสิบจำนวนรวมก็จะเป็นยี่สิบนะฮะบวกของเก่าแล้วก็พันยอดมา หลังจากนั้นก็มีการเบิกไปอีกสี่ครั้งนะครับเป็นล็อต A แล้วก็ล็อต แซด หนึ่ง นะครับราคาก็จะอิงตามล็อตเลย ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลการเบิกการรับเนี่ยการรับการเบิกเนี่ยนะครับมันก็จะอิงไปตามราคาของล็อตนั้นจริงๆจำนวนจริงๆตามของล็อตนั้นนะครับแต่เมื่ออยู่ใน stock card มันจะ transform data เป็นหน่วยหลักลักษณะนี้นะครับเพื่อให้ stock card เนี่ยเรามองภายใต้หน่วยหลักหน่วยเดียว จะได้รับรู้จำนวนคงเหลืออะไรได้ค่อนข้างแม่นยำในหน่วยหลักนะครับอันนี้คือลักษณะของการรับจ่ายนะครับก็มีรับมีเบิกแล้วก็มีรับอีกครั้งหนึ่งเป็นล็อต เอ สอง อีกยี่สิบนะครับก็มีมูลค่ารวม อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลย ราคาคูณจำนวนเป็นมูลค่ารวมตรงไปตรงมาเป็นแถวๆเลยนะครับ สุดท้ายก็มีการเบิกด้วยนะครับ อันนี้คือของเดือนสิบ หนึ่งเดือนนะฮะเราลองมาดูนะครับ ณสิ้นเดือนปรากฏว่าสินค้า A เนี่ยก็จะเหลือแค่ล็อต เอ หนึ่ง เอ สอง เนื่องจากว่าล็อต แซด หนึ่ง เนี่ยมีการรับมายี่สิบเอ่อมีการรับมาสิบนะฮะแล้วมีการตัดเบิกไปสองครั้งครั้งละห้าแสดงว่า แซด หนึ่ง เนี่ยหมดไปแล้วนะครับก็เหลือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จะเหลือแค่สองนะครับเพราะว่า เอ หนึ่ง มีการรับรับมายี่สิบแล้วก็มีการเบิกไปทั้งหมดเอ่อเท่าไหร่เนี่ยครับสิบหกนะครับสิบหก ยี่สิบนะครับก็จะเหลือแค่เอ่อสี่ สี่หรือสอง สิบ สิบสี่ สิบอ๋อสิบแปดนะก็เหลือสองถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเอ่อคงเหลือมีมูลค่าเท่าไหร่ก็คูณตรงไปตรงมาเลยนะครับล็อต เอ หนึ่ง เหลืออยู่สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นเท่านี้ล็อต เอ สอง เป็นราคาลดลงนะฮะเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทก็เหลือยี่สิบก็เป็น สองพันสองร้อย เพราะฉะนั้นมูลค่าคงคลังจะเป็น สี่พันหกร้อย นะครับอันนี้คือข้อมูลรับจ่ายแล้วก็ stock card ที่มีทีนี้พอเราดูรายงานประเภทแรกคือรายงานทางบัญชีนะครับรายงานทางบัญชีในหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้รายงานทางบัญชีเนี่ย จะสรุปตัวเลขแบบนี้ครับ มูลค่ารับรวมมันก็จะดูเลยว่ารับตอนรับรับมาเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย สองพัน แล้วก็ สองพันสองร้อย ก็มารวมกันเป็น หกพันหกร้อย นะครับ ส่วนจ่ายรวมก็เอา หนึ่งพันสองร้อย สี่ร้อยแปดสิบ รวมมา พัน พัน นะครับ ก็เป็น สี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็คงคลังก็เอาสองตัวนี้มารวมกันก็เป็น สี่พันหกร้อย เห็นไหมครับว่ารับรวมจ่ายรวมแล้วก็คงคลังรวมจะมองตรงไปตรงมาตามตามการคำนวณรายล็อตเลย นะครับ ซึ่งอันนี้ถูกต้อง นะครับ รายงานบัญชีได้ บัญชีชอบนะครับ เพราะว่ามูลค่ารับจ่ายไม่ผิด เพราะฉะนั้นการลงบันทึกข้อมูลการรับจ่ายถ้าลงตรงเดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงไปตรงมา แต่ลองมาดูด้านขวามือนะฮะ เป็นรายงานทางพัสดุ รายงานทางพัสดุเนี่ยมันก็จะมีสรุปยอดยกมาสรุปรับนะครับจำนวนรับราคามูลค่ารับรวมจำนวนจ่ายราคามูลค่าจ่ายรวม จำนวนคงคลังราคาและมูลค่าคงคลังรวมนะฮะก็มีลักษณะนี้ ทีนี้เราลองดูนะครับ เนื่องจากว่ารายงานนี้ต้องอ้างอิงที่หน่วยเดียว เพราะต้องการสรุปเป็นแถวสุดท้ายคือแถวเดียวนะครับ เป็นหนึ่งรายการหนึ่งแถว ทีนี้เราลองดูมันอ้างอิงแค่หน่วยเดียว สินค้านี้มีหน่วย ห้าสิบคูณสิบ กับหนึ่งร้อยคูณสิบ นะครับ ทีนี้ประเด็นคือเราต้องเลือกหน่วยเดียว เพราะนั้นเราก็ใช้หน่วยหลักเป็นหน่วยอ้างอิงนะฮะ หน่วยหลักเราคือพันคูณสิบนะครับ ทีนี้เราลองดูว่าพันคูณสิบ เรามาดูใน stock card มันเป็นพันคูณสิบ เพราะนั้นรายงานพวกนี้เราจะดึงดึงข้อมูลจาก stock card เป็นหลัก เราเอามาดูนะครับ สิบ สิบ แล้วก็สิบนะฮะ อันนี้เป็นสรุปจำนวนรับก็ได้สามสิบนะฮะ สามสิบเนี้ยมูลค่า รายงานแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเน้นจำนวนกับมูลค่าตรงนะฮะ ทีนี้มูลค่ามันคืออะไร มูลค่าก็ต้องเอา สองพันสี่ร้อย สองพัน แล้วก็ สองพันสองร้อย เนี่ยเอามาใส่ใช่ไหมครับ เพราะนั้นมันคือ หกพันหกร้อย นะฮะ ทีนี้พอเอา หกพันหกร้อย หาร สามสิบ มันได้ราคาเฉลี่ยแค่ สองร้อยยี่สิบ คำถามคือมีสินค้าล็อตไหนไหมครับที่ราคา สองร้อยยี่สิบ ปรากฏว่าไม่มีเลย มันมีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย แล้ว หนึ่งร้อยสิบ เห็นไหมฮะ นี่คือปัญหาของราคาเฉลี่ย แต่ราคานี้ดีไหม ดี เพราะมันทำให้มูลค่า หกพันหกร้อย ตรงนะครับ ตรงกับความเป็นจริง และจำนวน สามสิบ ก็ตรงกับความเป็นจริง แต่ราคาเพี้ยน เพราะฉะนั้น แบบที่หนึ่งนี่ใช้ราคาไม่ได้ นะครับ ถ้าเอาราคามาใช้มันก็จะมีปัญหานะครับ ส่วนเบิกก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะ ราคาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ส่วนคงคลังก็จะเป็นอีกราคาอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะว่าไม่ตรงเลย แต่มันตรงตามความ เขาเรียกว่าไง ได้ราคารวมกับได้จำนวนเนี่ยค่อนข้างจะตรงนะฮะ จำนวนตรงนะฮะ ราคารวมตรง แต่ราคาเฉลี่ยไม่ตรง อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่ง ก็จะมีความเพี้ยนในแง่ราคานะครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่สองนะครับ แบบที่สองเนี่ย เราดึงจำนวนมาเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้เราจะเน้นราคาตรงนะฮะ ทีนี้หน่วยร้อยคูณสิบเนี่ย ราคาที่เรารับมาคืออะไรครับ สองร้อย เราก็ฟิกราคา สองร้อย ไว้ ปรากฏว่าเอาจำนวนคูณราคา สองร้อย ได้ หกพัน ครับ หกพัน มันตรงกับที่มูลค่ารับจริงไหมครับ ซึ่งมูลค่ารับจริงคือ หกพันหกร้อย ไม่ตรงนะครับ เบิกก็เหมือนกันได้ สามพันแปดร้อย ซึ่งรวมเบิกมัน สี่พันหนึ่งร้อย ก็ไม่ตรงนะฮะคงคลังเป็น สี่พันสี่ร้อย จริงๆคือ สี่พันหกร้อย ก็ไม่ตรงนะเพราะฉะนั้นรายงานทางพัสดุนี่นะครับ มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะใช้ในการสรุปหนึ่ง หนึ่งสินค้าหนึ่งตัวหนึ่งแถว นะครับหนึ่งตัวหนึ่งแถวมันจะมีปัญหานะครับไม่ว่าเราจะเน้นจำนวนราคาตรงเอ่อเน้นจำนวนมูลค่าตรงนะราคามันก็จะเพี้ยนนะครับ ถ้าเราเน้นราคาตรงมูลค่ารวมก็จะเพี้ยน นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบที่สามเรา fix ราคาไว้ยังไงก็เพี้ยนนะครับยังไงก็จะเพี้ยนขึ้นอยู่กับจะเพี้ยนตัวไหนเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการ การสรุปคร่าวๆว่าความเคลื่อนไหวใน ในหนึ่งปีเนี่ยสินค้าตัวนี้มีการรับเท่าไหร่มูลค่ารวมเท่าไหร่ เพราะนั้นตัวนี้โดยปกติเราจะทำรายงานในแบบที่หนึ่งนะครับก็คือว่าราคาถึงแม้ว่ามันจะ vary แปรผันแต่เราต้องเข้าใจว่ามันคือราคาเฉลี่ยของแต่ละล็อกนะแต่ละล็อก ซึ่งมูลค่าจะตรงจำนวนจะตรงแต่ราคาก็ต้อง vary ไปตามมูลค่าหารจำนวนแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรา fix ราคาไว้ว่ามันจะต้องเป็นราคาเดียวกันหมดเลยทั้งสามส่วนอย่างเงี้ยรวมทั้งยอดยกมาด้วยเนี่ย ตัวเลขก็จะเพี้ยนไปหมดเลยนะครับตัวเลขก็จะเพี้ยนไม่ตรงตามความเป็นจริงนักนะครับ ซึ่งอันนี้คือเหตุผลที่มันซ่อนอยู่เพราะฉะนั้น การใช้รายงานในระบบโปรแกรมเนี่ยต้องมองให้ออกว่าอะไรคือรายงานทางบัญชีซึ่งก็คืออันนี้ สรุปมูลค่ารับจ่ายคงคลังนี่นะครับแต่ถ้าเป็นรายงานทางพัสดุเนี่ยอันนี้เหมาะสำหรับสรุปหนึ่งปีแล้วก็ส่ง ยืนยันยอดกับพัสดุเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นรายงานที่ใช้ในช่วงหลังๆเนื่องจากว่าเป็นการประหยัดกระดาษนะครับ ถ้าเป็นอดีตเนี่ยสินค้าหนึ่งตัว print stock card หนึ่งชุดซึ่งมันก็จะเปลืองกระดาษมาก เนาะก็อาจจะใช้กระดาษหลายรีมในการสรุปสิ้นปีนะครับแบบนี้มันก็เหมาะที่จะใช้ในการสรุปแต่ปัญหาของมันคือ เห็นไหมฮะ ราคาเฉลี่ยเห็นไหมครับราคาเฉลี่ยมันจะไม่ค่อยตรงนะครับถ้ายิ่งเรา fix ราคาเฉลี่ยเป็นราคาเฉลี่ยเดียวเนี่ยนะครับ จำนวนเราอาจจะสรุปมาได้แต่ มูลค่ารวมมันก็จะมีปัญหาทันทีนะครับซึ่งอันนี้เป็นรายงานที่ มันดูประหยัดกระดาษดีแต่ข้อมูลที่ได้มันก็อาจจะไม่ตรงไปตรงมานะครับซึ่ง ยกเว้นสินค้าที่ในหนึ่งปีราคาเดียวกันหมดอ่าอย่างเงี้ยได้ นะครับหนึ่งปีราคาเดียวกันหมดหนึ่งปีมีแพ็กเกจเดียว อ่าหนึ่งปีอาจจะมีหลายล็อตแต่แพ็กเกจมันเดียวกันหมดราคาเดียวกันหมดแบบนี้ตัวเลขจะเป๊ะแต่ถ้าหนึ่งปีมีหลายล็อตหลายแพ็กเกจหลายราคา อันนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับก็อยากให้ ใช้รายงานกันให้ถูกต้องครับผม ขอบคุณครับ